สวัสดีครับนะนะวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำคลิปลงแพริมเขื่อน ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไชโยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าแพริมเขื่อนมีอะไรมั่ง แล้ววันนี้เราจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันไหมมารอลุ้นกันครับอ่าโอเคครับนะนะ ก็จะมีน้ำไม้เอออันนี้พอบอครับหนะหน่อยทักหน่อยกับลูก แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้าโนงมาสมทบ อันนี้เป็นแพริมเขื่อนนะครับ ห้องแอร์สองสองที่นอนสี่นอนได้สี่คนพัดลมอีกสองตัวนะครับ จะใช้แอร์หรือใช้พัดลมก็ได้นะก็มีนี่นัตติ๊กติ๊กนี่ <laughs> นี่ครับ แล้วก็เป็นห้องครัวนะครับ มีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจาน มีเครื่องครัวมาม่า กาแฟ ตู้เย็น พร้อมนะครับ และอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำใหญ่ครับ
ไม่ง่วงนอนนะแม่
สภาพบรรยากาศหมายครับ แพเยอะครับตรงนี้ก็จะเป็นแพริมเขื่อนเหมือนกัน สีเหลือง แล้วก็เป็นแพเจ๊พร ฝั่งนู้นก็จะเป็นแพนาอูดน้องเบสนะครับ นี่ ภาพหมายครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
หนูต้องเข้าไปนอนหนูไม่ได้นั่งตรงนี้แล้วเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะมีผลงานไหม วันนี้เราจะมีปลาใหญ่ ให้นานาได้รับชมไหมครับ โอเค มอนบ๊ายบายก่อน เอมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
เอา
ว่าเจอให้นานแต่ว่า
เป็นไง
เอา
ปากคอชิบหายหมดแล้ว
เอาเอา
ไอ้ข้างๆกลับบ้านหรือแม่กลับบ้านอยู่ไม่ได้
อยู่ป่ะ
ไม่ได้แล้วตัวใหญ่ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อะไรวะไอ้รู้ไหมว่าไอ้
ไม่ใช่วะ
แล้วตอนนี้ปลาอะไร
ใช่ไหมไอ้มังเฮ้ยเฮ้ยนวลจันทร์มาไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนวลจันทร์มาไงเนี่ย
เริ่มมาเริ่มมา
เฮ้ยใช่นวลจันทร์ป่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ปลาอะไรลูกปลาเบลอเลย
นะรู้ไหมปลาอะไรรู้ช่วยคอมเมนต์มาที
ปลาอะไรไม่รู้ ไอ้สร้อยยักษ์
ไอ้ตัวยักษ์
เขาเรียกไอ้สร้อยยักษ์
เฮ้ย เอาเอาละเริ่มมีลุ้นครับ
รูดไปเลย
เร็ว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 สวิงสวิง สวิงสวิง ไอ้โก้กแน่เลย ใช่ไหม
ฮะ
ไอ้โก้ก
ไม่รู้อ่ะไม่แน่
อยู่ป่ะ
อยู่
เออ
นั่นน่ะห้องน้ำ
อะไรวะ
มันติดกับไอ้คันนี้มา
อืมห้องน้ำอยู่ไหน
ปลาร้ายปลาร้ายรุนรุน รุนเฮ้ยสู้
โอ้อะไรวิ่ง
โกก โกกมาแล้ว
โอ้โหตัวเบลอเลย
เอ้ยเจ้าของช่องยังไม่ได้ก็เข้าเลยนะเนี่ย
เออ
แล้วรู้สึกเหมือนจะมีอันได้นะ
ขาดกระโดก
โอ้ยช่วยใช้งานแล้วเว้ย
เนี่ย รู้สึกเป็นไงพี่น้อง
พอได้เลยอย่างเงี้ย
เนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มไหม อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ยังแก้ไม่ได้
ผมคลิปยังไม่ได้เลย คนหนึ่งได้กันหมดแล้ว
ตะโกกตัวแรกของ วันนี้
มาแล้ว พอได้ตัวใหญ่บ้า
ครับ
นี่
พอได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน
โลกว่า
ถ่ายรูปก่อน
โอ้ตัวเท่าแขน
วันโล
ได้ได้
เลย
รวมรวมโล
ตัวแขนเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
รูปไปแล้ว
อืม
เอาไม่หลุด ไม่หลุด น่าจะตอนที่
เอาไหมเอาอีกปาก เอา ไม่อิ่มหรอก
มัง
มา มาแล้ว
มังมาแล้วครับตัวแรกกำมังกำมังกำมังรับแขกครึ่งวัน
แกจะให้มันมาคนพ่อคนแม่อยู่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
รูปไปแล้ว
อืม
เอาไม่หลุด ไม่หลุด น่าจะตอนที่
เอาไหมเอาอีกปาก เอา ไม่อิ่มหรอก
มัง
มา มาแล้ว
มังมาแล้วครับตัวแรกกำมังกำมังกำมังรับแขกครึ่งวัน
แกจะให้มันมาคนพ่อคนแม่อยู่
คือไม่หมด
แพรนู้นป่ะที่เรานั่นน่ะแพรอูดอ่ะ
เออ
ที่ฟ้านั่นป่ะ
เออ ลูกสวายถล่ม
บางย่างบิ๊ก
นี่โอ้ย
กินนิ่งเลย
น้ำไม้น้ำไม้รอ
กินนิ่ง
เฮ้ย
แล้วเอามาไว้ข้างใกล้ๆนี่คือวิ่งนะ
พอแล้วพอแล้วเออ
อยู่ไหม อะไร <laughs> ไอ้เหี้ย กระมังกระมัง เอ้ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วครับนะนะเป็นไงบ้างพี่น้อง
หลับแล้วหลังโด
<laughs> นี่ ผลประกอบการแพรวันนี้แย่เลย
ทีมคันแรก ได้เทนยอดแล้ว
อะไรเลย มัง ปลากระมังครับนะนะ นานๆมาตัว โอ้ยร้อนตีน เยี่ยรองเท้าไปไหนวะเนี่ย นู่น ร้อนตีนร้อนตีนร้อนตีน ถือว่ายังไม่แห้วนี่
แต่บางตัว
อืม
บางตัวเยอะแยะเลยอะบางบางบางไปเยอะเลยอะ
มัน ไม่เคย เงียบขนาดนี้นี่เป้
ไม่ว่าแกงวัดตาลดีกว่า
เนาะ
นี่นะ
วัดตาลไงไม่หม้อแกง
วัดตาล
อืม
ยัง
ยัง วันนั้นยังได้ไปหลายตัวเลย
มันเลยมีไอ้มงไอ้มังไอ้พวกมันเพียนกิน
มันยังพุกได้อีกาไปตัว ขีดขีด ยังไม่เย็นครับนะนะ รอลุ้นกันจนกว่าจะหมดเวลา
สงคราม สงครามยังไม่จบ
สงครามยังไม่จบยังนับศพกันไม่ได้
ตายเยอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวตายเยอะ
ไม่มึงก็กู
ได้เยอะ
เออครับ ไอ้โน่งเลย
ฮะ
อันแรกเคี้ยวๆเลย
อันไหน เดี๋ยว ติ๊กติ๊กติ๊กมานานแล้ว
มันก็ตกมันก็ตกดึบดึบ
เที่ยว ตกป่ามาอยู่
กุ้ง
เออ
กุ้งดิ้นอยู่นั่นน่ะนี่มึง
ก็แพ้เนี่ยมึงลองขย่มดิขย่มมันก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเจ็บ เหยื่อกบเนี่ยไม่ได้เรื่องว่ะเงียบกริบเลย
นี่ครับสภาพ บรรยากาศ
เบ็ดเต็มแพ
ร้อน
เบ็ดเต็มแพ
<laughs> ร้อนจัด เนี่ยเป็นเบ็ดของน้าโหน่ง แล้วก็จะเป็นของผมแล้วก็น้าไม้ สภาพ
เต็มแพก็
แพเยอะครับตรงนี้ ปลาค่อนข้างจะน้อย ผมแพมันเกิดเยอะเนาะ ไม่โน่
ใช่
แพมันเกิดเยอะ
อยู่นู่นก็ทำอยู่นู่น
นี่ก็เป็นแพของ ริมเขื่อน อีกหลังหนึ่งกำลังสร้าง ฝั่งนู้นก็กำลังสร้างโอ้เยอะครับสิบฝ่าเฉพาะตรงนี้เนาะ สิบกว่าแพ
เดี๋ยวผ้าไม้ไม้เหรอ
เป็นแพหมายแม่น้ำเจ้าพระยา เขตชโยนะครับ แต่ก็มาได้ มันไม่แน่นอน บางทีก็เผื่อวันนี้ไม่เข้าพรุ่งนี้มันเข้าใช่ไหม ก็กระแพริมเขื่อน อำเภอชโยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันยังไม่เย็นยังไม่รู้
ถ้าเป็นเป็น
มึงยกคันหน่อยสิวะให้มัน action ให้มันดีนะเออแอคเออ
เออให้มันไอ้ช้างมันคันนั่งดิเอ อตายแล้วชีวิต
ไอชิ ปั้นเป็นไอ้นี้เลย
ออก
บุ่นบุ่นน้ำแข็งไส้
ออกโทรศัพท์นะเฮ้ยออก YouTube นะทำให้มัน เออจะทำจะทำไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยเออ
อายก็ยก
ปั้นเป็นมุ่นไอ้ที่ไข่โล่เลย
ดูป่ะ ลอกกูอีกแล้ว นี่ไม่น่า จะเล็กจะใหญ่ไอ้ช่างท่าอย่างนี้ช่างขันนะต้องให้เออ ได้ไม่ได้ไม่รู้ไอ้ช่างที่โดน
ไอ้
จะเล็กจะใหญ่จะยังไงจะได้ไม่ได้ต้อง
อืมอย่างนี้พอได้วะ
ให้ท่าสวยงามไว้ก่อน
อย่างนี้พอถ้าเอออย่างนี้ถ้าอย่างนั้นน่าลุ้นเออ
กำลังสวยๆครับ เริ่มมาแล้ว เฮ้ยคุณตีแบบนี้ว่ะ
นานจัดนานจัดอยู่
กำลังสวยๆครับ
เออเออเอ้ยจะมัวเล่นอยู่กลางไฟก็ตกเยอะ
ถ้ามันอย่างนี้ อะไรวะ ถ้ามันอย่างนี้ตลอดก็โอเคนะนี่
ไม่โอเคเลย
กูไม่โอเคกับมึงเลย
ไม่โอเคเลย
ไม่ ถ้าตัวอย่างเงี้ย
ก็กูมันไม่
มาเรื่อยๆ
ตัวยังไง
กินกู
อยู่แล้ว
ก็ไม่โอเคทั้งนั้นต้องได้กินของกู
มันไม่กินกู เออแล้วกินของกูด้วยก็โอเค
เออ มันไม่โอเคหรอก
เพราะมันเฟี้ยงหันล่างมันยังแต่ไอ้เฮียมันยังกระตกนึบๆระวังเออโดนไปกินกูต่อ
บับ เอา
ร้อนมันเลยไอ้เหี้ย
พอจะได้ทางล้วงอีกโดด
มึงจะไปฟ้าเอาฟ้าหนูได้ได้
วัดดิ เออ ไอ้ชันคันหน่อยอ่ะให้มันสวยๆหน่อยสิเออนั่นนั่น <laughs> คันปีศาจเลยฮะ เออเขาเรียกคันปีศาจ กระตุกแรงนะ <laughs> มาเฮ้ยเฮ้ยไปนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน กระตุกยังไงนี่เลย กระตุกนี่เลยเนาะวืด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 เลย
ก็คานมันเท่านั้น
แม่มันชอบไปเล่นนะมั้ง เยอะจ้า
อยู่ บาง
มันคูดขาดไปเถอะ
แกเกิดเวอร์แกเวอร์ใครเขาก็ พอแกทำท่าเขาก็กดเลยแกไปอะ
นั่งดูตรงนี้หน่อย
ดูสักหน่อย
โหนั่งหน่อย
เอาคืนมาล่อนหลอนตั้ม
เอฟซี
นี่ไง
มึงอะฮะไอมอนไอมอนเป็น เอฟ ซี
ไม่ใช่อ่ะ นั่งดูเฉย มันก็เข้าไปละ
ของกูก็คิด
เร็ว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 
หืม
บอลหนุน โอ้มึงเร็ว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 กดแดกแล้ว เร็ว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 
สันดงเด้งดึงดิ้งดิ้งดุงดุงดุง
เร็ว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  ไอ้เหี้ยแอบดูเข้าตัวเองไปโอด
หาย
ไอ้เจ๊
เออให้
ปากเขาจะมังเออหน่อยช่างคันน้อยช่างคันน้อยเออน่าน่า
เฮ้ยตึงด้วยอ่ะ
อุ้ย
เอาไปเข้าเลยอ่ะ เห็นไหมเล่ามาดื้ออื้อมาเลยอ่ะ
จะวิ่งไหม จะวิ่งไหม
วิ่งตัก อื้อมาเลยอ่ะ
หมุนติ้วมาเลยอะ เกี่ยวกระโดงอ่างมา
มุ่นมาเลยไง
เออ หมุนมาเลย ขึ้นเลย
ถึงไหนนักมุ่นมา
มาจะวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้โหก็มันอื้อมาเลยอ่ะมาฟางลำมาเลยเหี้ย แต่ตัวดีด้วยดิ เออให้
ปากเขาจะมังเออหน่อยช่างคันน้อยช่างคันน้อยเออน่าน่า
เฮ้ยตึงด้วยอ่ะ
อุ้ย
เอาไปเข้าเลยอ่ะ เห็นไหมเล่ามาดื้ออื้อมาเลยอ่ะ
จะวิ่งไหม จะวิ่งไหม
วิ่งตัก อื้อมาเลยอ่ะ
หมุนติ้วมาเลยอะ เกี่ยวกระโดงอ่างมา
มุ่นมาเลยไง
เออ หมุนมาเลย ขึ้นเลย
ถึงไหนนักมุ่นมา
มาจะวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้โหก็มันอื้อมาเลยอ่ะมาฟางลำมาเลยเหี้ย แต่ตัวดีด้วยดิ
ครับนะนะ เป็นเวลาสมควร ประกอบประกอบการวันนี้นี่ผลงานปลารวมครับ นี่พี่โหน่งได้ไซส์โลเป็นหนึ่งตัว
ครับ
นี่น้าหมายก็ได้ตัวสวยๆไปครับปลากระมัง
ครับครับ
ผมก็ได้ไปนิดหน่อย
ระวังที่ตัวใหญ่กระโดดนะอุ้ยหล่น หล่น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 ตาย ออกมาได้
อืม
มันจะออกมาให้ได้เลยหางโผล่มา
ยังไงพี่น้อง วันนี้
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเจอกันใหม่
เจอที่ไหน
ไม่แห้วไม่แห้ว
เจอเจอที่ไหน
ยังไม่รู้ดูก่อน
มาที่
ไอ้มัน เออ
ลาไปก่อน
ครับนะนะ
ใครเนี่ย
ฝากไว้กับแพริมเขื่อนอำเภออยุธยาเอ้ยอำเภอไชโย
ไอ้เหี้ย
อะไร ไม่
ทิ้งเบ็ดรถน้ำไปอันหนึ่ง
ครับฝากกับผลงาน ของ C N คนหาปลาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ ก็เป็นวัน เป็นเวลาอันสมควรที่เราทั้งหมด
พ่อกระโดดจะออกแล้วพ่อ
นี่ กับทีมงาน จะต้องเดินทาง
โอ้ โอ้
อะไรให้เต็มไปเลย
กระโดดออกเก่งไม่เกินเลยตัวนี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์
ไอ้ปลา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปในวันข้างหน้า
รีวิวอยู่
อ้าว
มาดูกันว่าวันหน้าผมจะมีคลิปอะไร ดีๆหรือหมายไหนมาให้นานาได้รับชมกันอีก วันนี้ กราบสวัสดีครับ พี่โดง บ๊ายบาย <laughs> ไม่ <laughs>